สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้คุณยายจะมาเล่าเรื่อง ชีวิตของคุณยายนะ เมื่ออดีตนะ คุณยายเจอปัญหาที่แบบ มันไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นกับคุณยายได้นะเนี่ยคุณยายจะเล่าให้ฟังนะ มันมีคุณยายจะให้ดูเอกสารเลยนะ เอกสารที่คุณยายต่อสู้มาเป็นเวลา6ปีนะ6ปีที่คุณยายต่อสู้ มานะ คุณยายก็จะเล่าว่า คุณยาย มีรถอยู่คันหนึ่งนะ เมื่อปี39นะ เมื่อปี2539 ตอนนี้ รถที่คุณยายมีอยู่เนี่ย มันก็อยู่บ้านเฉยๆนะ แล้วอยู่มา วันหนึ่งมีตำรวจโทรมาบอกว่ารถของคุณยายอ่ะไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วไอ้คนขับรถมอเตอร์ไซค์มันก็ตาย นะหลังจาก ที่มันเกิดเหตุ3วันแล้วคุณยายถึงรู้เรื่องนะตำรวจก็โทรมาบอกว่ารถคุณอ่ะไปชนรถมอเตอร์ไซค์ตาย คุณยายก็ตกใจนะตกใจแล้วคุณยายก็วันรุ่งขึ้นน่ะวันรุ่งขึ้นคุณยายก็เอารถไปให้ดู เอารถไปให้ดูเสร็จ ก็ไม่มีอะไรนะก็รถไปให้ดูเฉยๆเอารถไปให้ดูเฉยๆเขาก็ให้รถกลับมาก่อนตำรวจก็ให้เอารถกลับมาก่อนนะก็เหมือนกับ สอบสวนอะไรสอบสวนว่าเวลาที่เกิดเหตุมันก็จะประมาณตี 3หรือตี 4อะไรของเขานี่แหละนะ ก็ คุณยายก็ให้การไปก็มีสามีไปด้วยนะสามีก็เป็นคนขับอะเนาะคุณยายขับไม่เป็นหรอกรถอะก็ขับ ตอนนี้ก็ให้การเสร็จเขาก็ให้เอารถกลับมาให้เอารถกลับมาก่อนนะแล้วเสร็จแล้ว วันต่อมาอีก2วันต่อมานะก็ตำรวจก็โทรให้ไปอีกให้ไปที่โรงพักอีก เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับทางพ่อแม่ของคนตายอ่ะเขาก็มา ที่โรงพักกันนะจะได้ไปเจอกันไป พูดง่ายๆเหมือนกับ ไปเรียกค่าเสียหายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือญาติของคนตายก็มาที่โรงพักด้วยตำรวจก็โทรมาให้ไปเจอกัน ตอนนี้ ก็ไปนะก็คุณยายกับสามีก็ไป ตอนนี้เหมือนกับคุณยายก็บอกเขาว่าคุณยายไม่ได้ทำคุณยายไม่ได้ทำวันเกิดเหตุรถคุณยายก็จอดอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำคุณยายก็ปฏิเสธนะเนาะก็เราไม่ได้ไปทำจริงอ่ะถูกไหมเราไม่ได้ไปทำเขาแต่มันเหมือนกับว่าอยู่ๆก็มีเขาบอกมีพยานด้วยนะมีพยานเห็นเป็นรถกท.ของคุณยายคุณยายก็ตกใจ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับชีวิตคุณยายอะไรยังไงเนาะ คุณยายก็ไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะก็เอารถไปให้ดูเสร็จ เสร็จแล้วคุณยายก็ไม่ยอมในเมื่อคุณยายไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายเพราะเราไม่ได้ทำเขาอะนะอยู่ๆก็มาเหมือนกับปักปำเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็กลับจะกลายเป็นคดีความแล้วล่ะ ต่อมาอีกประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งอะตำรวจก็โทรมาอีกบอกว่าให้คุณยายเอารถไปไว้เหมือนกับเอารถ เขาเรียกอะไรของกลางนะเอาของกลางไปไว้ที่โรงพักอีกนะคุณยายก็เอารถไปไว้ก็ไปอีกก็เอารถไปไว้ที่โรงพักอีกเอาโรงพักไว้3 เดือนนะ3 เดือนนะรถคุณยาย ซึ่งรถจอดอยู่บ้านดีๆต้องเอารถไปย้ายไปอยู่ที่โรงพักเป็นเวลา3 เดือน3 เดือนเสร็จแล้วคุณยายก็ ตำรวจก็ไม่ทำอะไรนะมันเหมือนกับพูดง่ายๆว่ารอวันที่คุณยายจะไปรับผิดชอบ แค่นั้นเองไม่ได้ช่วยอะไรคุณยายว่าจะต้องเดินเรื่องอะไรแบบไหนอะไรยังไงคุณยายก็ เอ๊ะมันก็ยังไงนะคือรถเราต้องใช้งานแล้วรถเราจะต้องไปนอนไปอยู่ที่โรงพักกันนะมันก็มีรอยเฉี่ยวรอยชนเพราะรถมันโรงพักก็แคบอะเนาะมันก็ไม่มีที่จอดรถรถคุณยายก็จอดอยู่ริมถนนนะก็มีรอยเฉี่ยวรอยชนใครมันจะรับผิดชอบล่ะถูกไหม รถเราก็ดีๆอะนะ ทั้งที่นะมันชนอ่ะมันเกิดเหตุอ่ะคุณยายกว่าจะรู้เรื่องอ่ะ3 วัน3 วันเสร็จแล้วมันบอกว่าไอ้รถแท็กซี่ไอ้รถคุณยายเป็นรถแท็กซี่นะบอกว่ารถแท็กซี่ที่ชนที่เฉี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเพราะมอเตอร์ไซค์มันพังทั้งคันเลยนะ แล้วแต่นี้3 วันอ่ะคิดดูเองสิคิดใครคิดดูสิว่าไอ้รถแท็กซี่คันที่มันชนอ่ะ ถ้ามันชนจริงๆอะนะมันจะสามารถเอาไปซ่อมไปซ่อมให้เสร็จภายใน3 วัน อ่ะพูดง่ายๆ2 วันนะ2 วันเพราะวันที่3เนี่ยเราเอารถไปให้ตำรวจดูแล้ว ลองคิดดูมันเหมือนกับ ไม่รู้อ่ะฉันจับเธอได้แล้วฉันต้องเอายึดรถเธอไว้เธอต้องมารับผิดชอบเธอต้องแบบทำให้เสร็จเลยนะ ถึง จะ ไม่เสร็จยังไงคุณก็ต้องไปเดินเรื่องของคุณเอง ฉันจับเธอมาไว้แล้วมีทางเดียวคือคุณต้องรับผิดชอบในเหมือนกับว่าเป็นคดีที่คุณต้องรับผิดชอบทั้งที่เราไม่ได้ทำเราจะทำยังไงอ่ะเราทำไงเรา คุณยายก็ จนมุมอะนะไม่รู้จะทำยังไงแต่เราก็ไม่ยอมอยู่ดีเพราะว่ารถเราอะหนึ่งรถเรามีประกันพร้อมที่จะช่วยเหลือเราประกันเขาก็ถามนะท่านฉันคุณยายก็ไปติดต่อประกันไปติดต่อบริษัทไปติดต่ออะไรที่เราซื้อรถเขาอะนะ ที่เขามีประกันมีอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย ประกันเขาก็บอกเขาก็ถามเราคำเดียวว่ารถคุณยายเนี่ยได้ไปเฉี่ยวไปชนไหมคุณยายก็บอกว่า มันก็ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำฉันสาบานฉันจะเอาไปฉันไปสาบานที่ไหนก็ได้รถฉันไม่ได้ทำรถฉันจอดอยู่บ้านฉันพร้อมที่จะสู้คดีนะฉันก็บอกกับ บริษัทที่รับประกันกรมธรรม์ประกันภัยอะนะแล้วเสร็จแล้วก็ มันก็ เขาก็ช่วยเดินเรื่องให้นะเขาก็ถามเลยเขาก็จัดทนายให้นะจัดทนายให้อะไรให้ก็สู้คดีอะนะพูดง่ายๆเราก็ยอมสู้คดี เราก็ยอมสู้คดีเขาถามเราคำเดียวว่าเราทำหรือไม่เราก็บอกว่าเราไม่ได้ทำเขาบอกถ้าคุณยายไม่ได้ทำเนี่ยผมก็จะสู้คดีให้เขาก็จัดทนายให้มาสู้คดีอะไรอะไรเสร็จเลยนะทางรถที่ประกันน่ะคุณยายถึงจะบอกว่า เรามีรถเนี่ยข้อสำคัญคือเราต้องมีประกันนะ ประกันแม้แต่วันเดียวนะก็ขาดไม่ได้เลยอะถ้าขาดแล้วมันเหมือนกับ ไม่แน่นะบางคนเนี่ย กรมประกันภัยขาดวันเดียวเนี่ยเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องแต่คุณยายก็มีความรู้สึกว่าคุณยายก็สบายใจนะตรงที่ว่า ทางประกันเนี่ยเขาก็ ช่วยอะนะช่วยทุกอย่างนะแล้วก็ แต่เขาก็ไม่ช่วยอะไรนะเพราะว่ารถเป็นจอดรถน่ะมันไปจอดอยู่ที่โรงพัก3 เดือนเนี่ยภายใน3 เดือนเนี่ยคุณยายวิ่งแบบวิ่งตลอดเลยนะคือมีที่พึ่งอันไหนนะคุณยายไปหาหมดบชน.อะไรอะไรคุณยายไปหมดเลยนะแม้กระทั่งถึง นายสนอเทียนทองนะคุณยายก็แบบว่าไปขอความช่วยเหลือเหมือนกับทำนองว่าจะทำยังไงก็ได้ให้รถฉันน่ะฉันต้องการใช้รถ จะทำยังไงก็ได้ที่ต้องคืนรถฉันมาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะว่าความอะไรอะไรไปยังไงคดีอะไรคุณก็เดินเรื่องไปสิคุณส่งฟ้องศาลหรืออะไรก็ได้ฉันพร้อมที่จะสู้คดีทุกอย่างนะ ความเป็นจริงยังไงฉันพร้อมที่จะสู้คุณก็เดินทำไมต้องเอารถฉันไปกักไว้ที่โรงพักโดยที่ว่าคุณก็ไม่ทำอะไรให้ฉันเลยมึงอยากได้รถคืนมึงก็ไปเดินเรื่องเอาสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่า นะคนเรา เนี่ยมันเหมือนกับถ้าคนไม่มีทางออกคนไม่มีทางสู้เนี่ย ชีวิตจะไปยังไงอ่ะตาสีตาสาที่โดนอย่างคุณยายเนี่ยเหมือนไม่มีทางสู้ไม่มีทางสู้ไม่มีประกันไม่มีอะไรเนี่ยเขาไม่ต้องติดคุกฟรีเหรอถูกไหมมันเหมือนกับ คุกนะคุกนะคุณต้องอยู่ในคุกแน่นอนเลยเพราะว่าคุณไม่รับผิดชอบคุณไม่อะไรทั้งที่ทำไมอ่ะเราไม่ได้ทำแต่เราต้องไปติดคุกใช่ไหมอะไรยังไงนะ เดินเรื่องไปเสร็จนะคุณยายก็เดินเรื่องไปพอเดินเรื่องเสร็จแล้วพอเดินเรื่องเสร็จเขาก็ มีตำรวจโทรมาบอกว่าอ้าวเอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนกับเขาก็โดนบีบมาเหมือนกันเพราะตำรวจเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกับทางมีทางเดียวที่เขารอก็คือให้เราไปรับผิดชอบ ให้เราไปรับผิดชอบทุกอย่างเราถึงจะได้รถคืนแต่ทางบางผู้ใหญ่อะที่เราไปเดินเรื่องอะเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ให้ ทางคุณยายเนี่ยให้ใครก็ได้ให้ใครก็ได้ไปรับผิดชอบว่า เป็นคนชนนะเป็นคนเหมือนกับว่าไปยอมรับผิดพร้อมที่จะพาคนคนนั้นน่ะขึ้นศาลพาคนคนที่เราไปยอมรับเนี่ยขึ้นศาลนะแล้วก็เหมือนกับเราจะได้รถคืนมาอ้าวคุณยายก็ยอมนะคุณยายก็ให้สามีอ่ะไปบอกว่าโอเค อันนี้เป็นจำเลยนะไปยอมเป็นจำเลยอ่ะเราขึ้นศาลเดินเรื่องต่อไปอ่ะเราถึงจะได้รถคืนเราถึงจะเดินเรื่องต่อไปนะ เกิดปีนะเหตุอ่ะมันเกิดปี39นะแต่ เรื่องนี้มันจบปี46นะศาลชั้นต้นคุณยายจะเล่านะ คือรายละเอียดนะคุณยายจะเล่าแบบค่อยๆเล่าแต่คุณยายจะสรุปตรงที่ว่า คุณยายจะสรุปให้ฟังนะช่วงที่มันศาลชั้นต้นนะสมมุติว่าเราไปขึ้นศาลชั้นต้นปุ๊บนะศาลชั้นต้นก็แพ้อีกนะ แพ้เราอ่ะเป็นฝ่ายแพ้นะศาลอุทธรณ์เราก็แพ้อีกนะแพ้อีกตอนนี้ไปขึ้นศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสุดท้ายคุณยายก็ยอมเพราะว่ามันเหมือนกับเราต้องการเดินความยุติธรรมของเราเดินมาแล้วถูกไหมตอนนี้ ไอ้ระหว่างที่มันรอที่จะเป็นศาลเขาเรียกศาลอะไรอะ ศาลฎีกาเสร็จไอ้ทางฝ่ายจำเลยอะไอ้ทางฝ่ายโจทก์อะนะคือพ่อแม่ของคนตายอะมันก็ไปเดินเรื่องศาลแพ่งรอเลยนะศาลแพ่งรอเลยเหมือนกับให้จัดทนายเลยนะจัดทนายหาทนายมาฟ้องร้องเราไว้ก่อนเลยนะดักเราไว้เพราะว่าในเมื่อเราก็ต้องขึ้นศาลฎีกาอยู่แล้วใช่ไหมมึงมาสองศาลแล้วศาล ชั้นต้นศาลอุทธรณ์มึงแพ้ยังไงศาลฎีกามึงก็ต้องแพ้มึงก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้มันรีบไปเรียกค่าเสียหายเราเลย500,000 บาทนะ500,000 บาทยังไม่รวมอะไรต่ออะไรอีกนะยังไม่รวมอะไรต่ออะไรอีกนะ คุณยายนะช่วงที่เรียกประมาณศาลอุทธรณ์เนี่ย ทนายเขาได้ลาออกจากบริษัทประกันภัยที่เขาทำอยู่ก่อนนะตอนนี้พอเขาลาออกเสร็จแล้วคุณยายก็บอกว่า คือคุณยายก็มีความรู้สึกว่าเขาอะช่วยเรามาตลอดเวลาแล้วคุณยายยอมจ้างเขาฟรีเลยนะยอมจ้างเขาเลยนะเพราะว่าคุณยายบอกว่าทำคดีให้ต่อได้ไหมฉันจ้างเธอเองฉันจ้างเธอต่อแล้วฉันจะไปบอกบริษัทประกันภัยว่าไม่ต้องหาทนายให้ทนายเราจะจ้างต่อเองเขาก็ยอมนะเขาก็ยอมทนายคนนี้ก็ช่วยตลอดมาก็คือเหมือนไม่เคยผิดนะสักนัดหนึ่งนะที่เราจะไปศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนก่อนไปศาลเนี่ยเขาจะเรียกเราไปคุยว่า ต้องรับยังไงต้องเป็นยังไงอะไรยังไงคือ เหมือนกับว่าบอกเรา เหมือนกับให้กำลังใจเราอะเพื่อให้เราสู้เพื่อที่ว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคุณยายก็สู้นะสู้มาแบบ สุดๆนะสุดๆบอกตรงๆว่าสุดๆมากเลยอะนะคุณยายสู้มาถึงตอนนี้พอถึงศาลฎีกาปุ๊บปี46นะปี46นะ เหตุเกิดปี39ยายมาเจอศาลฎีกาชั้นสุดท้ายเนี่ยปี46นะพร้อมที่จะพิพากษาว่าคุณยายกับสามีแต่ต้องติดคุกไหมต้องติดคุกไหม ต้องติดคุกไหมแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายไอ้500,000 บาทที่มันไปฟ้องศาลแพ่งเพื่อจะเรียกยายถ้ายายแพ้ปุ๊บเนี่ยเงิน500,000นี่ยายต้องหามาให้มันนะหาให้เลยนะแล้วยายต้องติดคุกอีกต่างหากนะ คิดดูแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณยายก็มีความรู้สึกว่า อะไรเกิดก็เกิดนะเกิดก็เกิดคุณยายในเมื่อคุณยายสู้มา2 ศาลแล้วต่อไปคุณยายก็มีความรู้สึกว่า ในใจคุณยายเนี่ยนะพูดอยู่คำเดียวว่า ฉันไม่ได้ทำเธอฉันไม่ได้ทำเธอ ฉันไม่ได้ทำเธอฉันท่องอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มันอาจจะเป็นเหมือนกับพูดง่ายๆคุณยายก็ไม่ได้ว่านะมันเหมือนกับชาติก่อนเราเคยมีอะไรกันมาหรือเปล่าคุณยายก็เชื่อเรื่องเวรกรรมเหมือนกันชาติที่แล้วเราอาจจะไปทำเขาไว้ชาตินี้เขามาเอาคืนคุณยายก็ยอมรับสภาพอันนั้นนะแต่คุณยายก็ต้องคือความจริงคืออะไรความจริงก็คือความจริงนะคุณยายก็สู้สู้มาสู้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 จนเหมือนกับ กินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะบอกตรงนะ6 ปีอ่ะคุณยายกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะคุณยายเลี้ยงลูกนะคุณยายไม่บอกลูกเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าลูกจะไปอยู่หอพักเหมือนกับมหาลัยอ่ะนะเขาเรียนมหาลัยทั้งคู่เรียนมหาลัยคุณยายต้องหนึ่งนะคุณยายต้องหาเลี้ยงลูก2 คนเพื่อที่จะเขาเรียนมหาลัยอยู่เวลานั้นนะ ตอนนี้เขาก็จบทำงานเรียบร้อยแล้วล่ะแต่เขาคุณยายก็ไม่ได้เล่าให้เขาฟังความทุกข์อันนี้นะก็เก็บไว้2 คนตายายอะเนาะก็เหมือนกับสู้ไปอะไรอะไรยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะ นั่นแหละพอถึงศาลฎีกาปุ๊บนะพอถึงศาลฎีกาปุ๊บเนี่ย ศาลฎีกาก็ ลาแล้วนะก็คือพูดง่ายๆสามีก็แบบ ลาเหมือนกับทำนองว่าเก็บบ้านเก็บอะไรเรียบร้อยพร้อมจะไปเข้าคุกอะถ้า มันแพ้ขึ้นมาเขาก็ไม่ได้กลับบ้านถูกไหมเขาก็ต้องไปติดคุกถูกไหม คุณยายก็ต้องหาเงินใช้หนี้เขาใช่ไหม นี่แหละมันก็เป็นความทุกข์ซึ่งวันนั้นแบบเราทุกข์มากทุกข์จน พูดง่ายๆนะมันเหมือนกับ ไม่กินก่อนจะไปศาลฎีกาเนี่ยคุณยายกินข้าวไม่ได้3 วันเลยนะเป็นความรู้สึกว่า แต่ว่า ลูกนะก็คิดถึงลูกอะว่าเราต้องสู้สู้สู้อะไรอย่างเงี้ยนะพอไปเสร็จนะคุณยายก็ ไม่เข้าห้องพิพากษาเลยนะไม่เข้าห้องเลยนะแบบ ไปแต่สามีแล้วก็ มีน้องชายนะมีน้องชายของสามีก็ไปเป็นเพื่อนนะไปเป็นเพื่อนเขาคุณยายไม่เข้าเลยนะเพราะคุณยายอะทำใจไม่ได้คุณยายทำใจไม่ได้คุณยายก็อยู่ข้างนอกนะ เขาก็อ่านคำพิพากษาอะไรอะไรนะเหมือนกับ เสร็จแล้วเขาก็ มีน้องชายเขาอะก็เดินเดินออกมากอดคุณยายนะกอดคุณยายแล้วบอกคุณยายว่าเราชนะแล้ว เราชนะเราไม่ต้องติดคุกแล้ว ยายก็มีความรู้สึกว่า พูดไม่ออกนะคุณยายก็พูดไม่ออกแบบมันเหมือนไม่ได้ดีใจหรอกนะแต่มีความรู้สึกว่าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เนี่ยคุณยายก็มันเหมือนกับช่วงนั้นน่ะมันเหมือนกับปี39หรืออะไรเงี้ยที่คุณยายต่อสู้มาเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรที่คุณยายจะเหมือนกับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้เหมือนวันนี้เนาะวันนี้คุณยายก็ได้มีโอกาสมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะให้ฟัง รายการของคุณยายถึงชื่อรายการบอกเล่า90นะเพราะว่าคุณยายจะมีเรื่องดีๆเรื่องอะไรที่มีสาระนะมาเล่าให้ฟังนะ เนี่ยคุณยายก็จะเล่าเหตุการณ์แบบนี้ให้ฟังนะมันเกิดขึ้นกับคุณยายจริงๆนะ มันไม่ใช่เป็นนิยายหรือเป็นอะไรนะเป็นเรื่องจริงเลยอะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะเนาะ เนี่ยคุณยายก็เล่าให้ฟังนะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณยายจะให้ดูเอกสารนะเอกสาร เดี๋ยวนะ